สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
พวกเราปลาดุกหนองคายสำหรับ อี พี นี้นะครับก็อยู่ในช่วงคำถามคำตอบนี่แล้ววันนี้วิทยากรก็จะเปลี่ยนนะครับจากผู้จัดการยอดนะครับที่เคยมาตอบคำถามเราทุกคลิปเลย
ครับผม
วันนี้จะเป็นพี่ออยนะครับเจ้าของฟาร์มปลาดุกหนองคายมาตอบคำถามให้เราอ่าเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างนะครับเริ่มกันเลยไม่ให้เสียเวลานะครับจาก
ครับ
อี พี ที่ สามสิบเจ็ด นะครับชื่อ
ครับผม
อี พี ว่าหลังจากลงลูกปลาได้ประมาณ สาม วัน คลิปนี้เรามาให้ความรู้กันว่า
ครับ
เราใช้วัดค่าน้ำอะไรยังไงนะครับคำถามก็คือจากคุณอัฟฟานลาเดะนะครับคำถามก็คือน้ำที่วัดเนี่ยค่าแอมโมเนียค่า พี เอช ค่า ดี โอ น้ำจากทั้งบ่อเนี่ยแค่หยดยาตัวไม่เหมือนกันใช่ไหมหมายถึงว่าก็คือใช้กระบวนการเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าตัวยาคนละตัว
อ่ากระบวนการวัดเนี่ยโอเคมันจะมีสองแบบเป็นแบบดิจิตอล
อืม
ดิจิตอลเนี่ยอ่าค่อนข้างแพงหน่อย
อ่า
นะครับแต่มันจะ error บ่อย
อืม
อ่าดิจิตอลเนี่ยเราจะต้อง calibrate นะครับเขาจะมีน้ำยามาให้เช่นอ่าวัดค่า
อืม อืม
พี เอช
อืม
เราต้องไปจุ่มน้ำยา calibrate ก่อน
อืม
นะครับแล้วพอได้อ่ามาตรฐานพอได้อ่าตามที่เขากำหนดไว้แล้วเราก็มาวัดจริงนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็คือจะยากหน่อยแล้วก็แพงหน่อย
อืม แพง
แพงหน่อย
อ่าส่วนของเราที่ใช้
นะครับ เป็นหยดครับเป็น manual นะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่การเก็บรักษานะครับถ้าอยู่ในห้องปกติก็จะได้นานหน่อยนะครับอ่าก็ราคาเบาหน่อย
เป็นหยด อ่า อืม
นะครับไม่แพงมาก
ก็หลักร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปอ่าจะขึ้นรูปให้ดูนะครับมันมี
ครับผม
มันมีสามตัวเราก็ทางปลาดุกหนองคายก็ขายอยู่แล้วก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะครับก็จะมีตัววัดค่าแอมโมเนีย
ใช่ ค่าวัดค่าแอมโมเนีย
อ่าแล้วก็ตัววัดค่าพี
วัดค่าพี เอช
เอช อ่า
นะครับแล้วก็
ไอวัดค่า ดี โอ
อ่าวัดค่า ดีโอนะครับ
อ่าหรือค่าออกซิเจนที่ละลายน้ำมีสามตัวเราขายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทางหน้าจอนะครับ
ถูกต้องครับ อีกตัวหนึ่งก็จะมีถ้าบางคนใช้น้ำประปาเลี้ยง
อ่าอ๋อวัดค่าคลอรีน
ตัววัดค่าคลอรีนนะครับ
อ่าอันนี้คือสำคัญเลยนะครับสามตัวที่เราวัดกันบ่อยๆ
ใช่ ใช่ครับ
สำคัญที่พี่ออยเคยบอกนะครับเลี้ยงปลาก็ต้องเลี้ยงน้ำให้เป็น
ถูกต้องครับ
อ่าเราจะวัดค่าน้ำประจำเลยนะครับ
ครับ
โอเคต่อไป อี พี จาก อี พี ที่ สี่สิบสอง นะครับก็คือ อี พี นี้เราพาไปดูฟาร์มอนุบาลปลาดุกด้วยระบบ Biofloc ก็คือฟาร์มของพ่อปักเสือนะครับ
ครับ
ที่อยู่พลพิสัยคำถามก็คือจากบันบัน Channel บ่อนี้กี่เมตรจากคลิปนะครับแล้วก็ลงลูกปลากี่ตัว
อ่า บ่อนี้ใช่ไหมครับบ่อนี้เส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตรนะครับ
เหมือนของเราป่ะครับ
เหมือนของเราครับอ่าสูงประมาณอ่าสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซน
อืม
นะครับอ่าเมตรยี่สิบนะครับลงปลาบ่อละสองหมื่น
อืม ลงปลาบ่อละสองหมื่นนะครับอัตรารอดเท่าไหร่ครับพี่ออย
ใช่บ่อละสองอัตรารอดอ่าอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นโอ้โหรอดสูงมากนะอนุบาล
เก้าสิบเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ใช่
ถ้าเลี้ยงในบ่อดินปกติอัตรารอดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกษตรกรรู้อยู่แล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่ครับ
ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ว่าพอเป็นบ่อผ้าใบเนี่ยเราคุมทุกอย่างเลยมันคุมง่ายตรวจวัดค่าน้ำอะไรก็ง่ายอัตรารอดก็สูงไปด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะตอบคำถามแล้วนะครับต่อไป อี พี ที่หกสิบสองครับ อี พี นี้เราถ่ายทำกันเรื่องอ่ารับมือกับอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนั้นก็ช่วงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน
อ่า
อ่าปัญหาก็คือนี่เขาถามมาเลยอันนี้เจอกันบ่อยครับคุณอาลัวหรืออูลัวนะครับ Fishing Thailand ตัวปลาเป็นแผลขาวๆเกิดจากอะไรแล้วก็รักษายังไงรักษาตามแบบของเรานะ
โอเค อ่าโอเคครับอ่าช่วงหน้าหนาวหน้าฝนที่อ่าอากาศมันสวิงนะครับอ่าช่วงนี้พวกปรสิตหรือแบคทีเรียจะบูมมาก
อืม อืม
ใช่เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนี่คือแบบอ่าแน่นอนเชื้อราเอ่ย
ครับ แน่นอน อืม
อ่าแบคทีเรียเอ่ยจะเจริญเติบโตได้ดีมาก
อืม
นะครับฉะนั้นคืออย่างปลาดุกนะครับโรคของปลาดุกเนี่ยมีเชื้อโรคเชื้อโรคเดียวคือแบคทีเรีย
อืมไอ้ที่ขาวๆที่เขาบอกมานี่ป่ะครับ
นะครับ ใช่ใช่เป็นแบคทีเรียเป็นเชื้อแบคทีเรียเป็นพวกแบบแบคทีเรียที่เหมือนกับเป็นสปอร์เหมือนเชื้อราพวกเนี้ย
อืม อืม
อ่าพวกเนี้ยถ้าที่ขาวๆเนี่ยมันจะเข้าผิวหนังก่อน
อืมเขาผิวหนัง
อ่าจะเข้าผิวหนังเราจะรักษาโดยการใช้เกลือ
ใช้เกลือนะครับ
ใช่ใช้
อัตราส่วนครับพี่ออย
อัตราส่วนก็ถ้ารักษาก็อยู่ที่อ่าห้า พี พี ที ครับ
อืม
อ่าห้า พี พี ที คือห้ามิลลิกรัม per ตันนะครับ
อืม
อ่าอย่างถ้าบ่อผ้าใบ เราจะใช้อยู่ประมาณห้าโลถึงสิบโล
อืม
ห้ากิโลเกลือนะครับ
อืม
อ่าใส่ลงไปในน้ำนะครับอ่าใส่ลงไปในบ่อผ้าใบนะครับอ่าแช่ไว้นะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำก็เพิ่มเกลือ
อ๋อเพิ่มเกลือเข้าไปอันนี้คือเราก็ใช้แบบนี้
เข้าไป ใช่อันนี้คือเอาไว้รักษาผิว
อ่า
ก่อนนะครับที่ใช้เกลือเพราะว่าเกลือสามารถไปฆ่าแบคทีเรียน้ำจืดได้ อ่าหลักเลยนะครับสัตว์น้ำจืดนะครับสัตว์น้ำจืดจะใช้ความเค็มฆ่านะครับฉะนั้นแบคทีเรียก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับอ่าเป็นปรสิตชนิดหนึ่งอ่าเป็นจุลชีพชนิดหนึ่งนะครับที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดพอมีความเค็ม
อืม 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 อืม
นะครับเขาก็จะอยู่ยากอยู่ไม่ได้
อืม
อ่าแล้วสองคือคือเกลือรักษาผิว
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเกลือสามารถเขาเรียกว่าเป็นเกลือแร่
อืม
สร้างความสดชื่นได้นะครับอ่าหรืออีกวิธีหนึ่งใช้ในการรักษาพวกแบคทีเรียที่เกาะตามผิวหนังพวกเนี้ย
อืมอ่า อืมใช้อะไรครับ
ด่างทับทิม
ด่างทับทิม
ใช่แต่ด่างทับทิมเนี่ยค่อนข้างระวังหน่อยนะครับเพราะว่าด่างทับทิมถ้าเราใช้ปริมาณเยอะเกินไปปลามันจะเครียดนะครับ
อืม อืม
หรือถ้ามากเกินไปปลาจะตาบอดได้ปลาอาจจะตาบอดนะครับอ่า
อืม ก็คือเราจะใช้เกลือก่อนพูดง่ายๆในเบื้องต้น
ใช่เบื้องต้นคือใช้เกลือถ้าไม่หายก็
ถ้าไม่หายก็อัดด่างทับทิมลงไป
ใช่ใส่ด่างทับทิมแช่นะครับ
อ่าโอเคแต่ว่าก็ต้องใช้ความรู้นะไม่ใช่คุณอยู่ดีสาดลงไปเรียบร้อยเลยนะ
อ่าด่างทับทิมอยู่ประมาณสองพี พี เอ็ม นะครับอ๋อ
<laughs> ตาย
สาดไปเรียบร้อยนะครับอ่า
เออต้องควบคุมความเข้มข้นด้วย
ใช่ด่างทับทิมเนี่ยจริงๆแล้วคือความปลอดภัยมันแก๊ปความปลอดภัยมันนิดเดียวนะครับอ่าพอใส่เข้าไปเยอะจำนวนเยอะเนี่ยออกซิเจนในน้ำจะ
ครับ
drop
อืมอืม
นะครับแล้วก็มันทำให้อ่ากัดผิวหนังได้ครับ
อืม
อ่า
อ่าโอเคก็ได้แล้วครับวิชามาเพิ่มมาอีกความรู้หนึ่งต่อไปนะครับ
ครับ
อี พี ห้าสิบห้า
ครับ
นะครับมาดูโรคที่พบในปลาดุกช่วงฤดูหนาวอันนี้จะคล้ายๆกันแบบเมื่อกี้นะครับ
อ่า
แล้วก็วิธีการรักษาพี่ออยก็บอกไปแล้วนะแบบเมื่อกี้นะ
บอกไปแล้วอ่านี่คล้ายกัน
แต่ว่าอันนี้คือโอ้โหเขาส่งมานี่สะเทือนใจมากคุณนินจาบอกว่าผมเลี้ยงบ่อดินตายเกือบหมดบ่อเจอโรคอันนี้เข้าไปแปลว่าอะไรถ้าตายหมดบ่อเนี่ย
อ่า คือจริงๆแล้วคือถ้าเลี้ยงในบ่อดินเนี่ยการเอาของเสียออกหรือเอาเชื้อโรคออกเนี่ยทำได้ค่อนข้างยาก
อืม อ่า
เพราะบ่อดินเนี่ยมันจะมีดินที่อ่าเขาเรียกเหมือนฟองน้ำ
อืม
นะครับไอตัวหน้าดินพวกเนี้ยมันจะซับของเสียไว้
อืม
นะครับฉะนั้นคือการจัดการจะค่อนข้างยากถ้าบ่อดินเนี่ยเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วมันบูมเร็วมาก
มันจะเกิดรุนแรงกว่าผ้าใบอะครับ
ถ้าของเสียโอ้รุนแรงมากครับรุนแรงมากรุนแรงเขาเรียกว่ากว่ากันมากอ่ะ
อืมอืม
ถ้าบ่อผ้าใบเรามีสิบบ่อ
อืม
นะครับถ้าเกิดมีเกิดการเสียหายเอาไม่ทันก็อาจจะโดนสักบ่อสองบ่อ
อืมก็อาจจะสองหมื่นสามหมื่น
อ่า อ่าอาจจะไม่ได้หมดถ้าบ่อดินก็เรียบร้อย
แต่ถ้าบอดี เป็นแสนก็เกลี้ยง
อ่าลงบ่อละแสนก็ตายบ่อละแสนแล้วครับ
อืมอ่า
ฉะนั้นคือบ่อดินเนี่ยการจัดการจะค่อนข้างยากค่อนข้างยากหน่อย
อืม
แต่ด้วยวิธีการเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันเลยจากเมื่อกี้
อืม
อ่าจากคำถามเมื่อกี้นะครับใช้เกลือหรือว่าด่างทับทิมครับ
ครับเพราะนั้นถ้าใครใช้แอนติไบโอติกหรือว่ายาปฏิชีวนะนะก็ถามเราไม่ได้เพราะเราไม่ได้ใช้
ใช่จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยใช้
<laughs> เราใช้เกลือ ใช้ได้ไหมอ่า อ่าเพราะเมื่อก่อนเราเลี้ยงบ่อดินข้างหลัง
ใช่เราเคยใช้แต่พอปั๊บคือบางตัวเนี่ยมันมีสารตกค้างอยู่
อนุบาล อ่าแล้วเป็นไงครับ อืม
หรือถ้าแบบใช้ในจำนวนมากไป
อืม
ก็เกิดผลเสียกับปลานะครับ
อืมไม่ใช่ว่าใช้เยอะจะดีนะ
อาจจะเป็น ปลาจะตับวายพวกนี้ตับวายไตวายอย่างเงี้ยครับตายครับผม
อืม ครับ อืมอืมอ่าโอเคก็
หรือว่าดื้อยา
ก็ควบคุมดีๆนะครับปริมาณความเข้มข้นที่จะใส่ไม่ว่าจะเป็นเกลือหรือว่ายานะครับอ่าต่อไปเอ่ออันนี้คำถามนี้ก็คือจาก
ครับ
อี พี หกสิบห้า ที่เราไป
ครับ
ทำการพาเชียลลูกปลาดุก
ครับ
อ่า อี พี นี้นะครับคุณปอปอพอเพียงถามว่าหูสนใจมากผมอยู่ลพบุรีเห็นเลี้ยงในระบบ Biofloc อยู่ตอนนี้ผมก็เลี้ยงอยู่ในระบบ Biofloc
ครับ
เอ่อเข้าร่วมโครงการได้ไหมตอนนี้เขาเลี้ยงอยู่ในแบบของเขา
จริงๆเราเข้าร่วมโครงการได้ไหมผมมองว่าถ้าถ้าพี่เลี้ยงอยู่แล้วนะ
อ่าถ้าเลี้ยงอยู่แล้ว
อ่าณวันนี้ถ้าพี่เลี้ยงอยู่แล้วพี่ไปติดต่อกับเกษตรอ่าเกษตรและสหกรณ์จังหวัด
อืม อืม
นะครับอ่าให้เข้ามา support หรือว่าอ่าหาอ่าแม่ค้าหรือพ่อค้าในมือนะครับแล้วก็สามารถทำเลยคือด้วยด้วยเราเราไม่ได้ใหญ่มากที่จะไปรับอ่าเขาเรียกว่ารับปลาหรือค่าขนส่งพวกเนี้ยอ่ามันมันค่อนข้างสูง
อืม โหลพบุรีนี่คนละภาคเลยนะ
ใช่
<laughs> ลพบุรีนี่คนละภาค
ฉะนั้นคือการขนส่งมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่ามัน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 ค่อนข้างยากแล้วใช้ใช้
อืม
ใช้เงินจำนวนมากละมูลค่ามันค่อนข้างสูง
อืม
ฉะนั้นคือผมแนะนำให้พี่ตั้งกลุ่มกันนะครับหรือไปหาเกษตรและสหกรณ์จังหวัด
อืม อืม
นะครับเขาอาจจะช่วยได้ครับผม
เพราะเพราะที่พี่ออยอยากจะให้ทำเนี่ยก็คือในละแวกใกล้เคียงก่อนใช่ไหมค่าขนส่งมันจะต่ำมาก
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่
อ่านิดเดียวอาจจะจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าในจังหวัดหนองคายเองนะครับอันนี้พี่ออยยังรับอยู่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเลี้ยงในระบบ biofloc อยู่แล้วนะครับก็ก็ยินดีด้วยอ่าคนแถวนั้นก็อาจจะได้กินปลาที่มันดีหน่อยไม่ค่อยมีสารตกค้างนะแต่ว่าตลาดคุณก็ต้องไปทำเอาเพราะว่ากว่าเราจะรับมานะค่าขนส่ง
ใช่ ถูกต้อง ใช่
ค่าอะไรมันสูงนะครับรับมาเดี๋ยวคุณอาจจะคุณอาจจะราคามันอาจจะไปไม่ได้นะครับอันนี้ก็อีกก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ ใช่
อี พี สี่สิบแปดนะครับอันนี้คือรับซื้อปลารุ่นที่บ่ออนุบาลด้วยระบบ biofloc เข้าฟาร์มปลาดุกหนองคายอันนี้ก็คือเราไปเอาปลารุ่นจาก
อืม
บ่อของพ่อปักเสือนะครับเอามาลงบ่อของเราที่อนุบาลเรียบร้อยแล้วได้สิบตัวโลคุณอภินันท์ศรีหานามนะครับบอกว่าสนใจอ่ะพี่ออยตบท้ายให้หน่อยสนใจต้องทำไง
ครับ อ่าสนใจในการเลี้ยงระบบไบโอฟล็อกนะครับ
อ่าอยากอนุบาลให้เราเข้าโครงการ
อ่าถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ที่ไม่ไกลมากนะครับอ่าเราสามารถอ่ามาเป็น
อืม
co-partner กันได้
อืม
นะครับอ่าคุณสามารถเลี้ยงอนุบาลลูกปลาให้เราเราก็รับซื้อกลับนะครับอ่าขั้นตอนก็เหมือนเดิม
อืมอืม อืม
นะครับถ้าเป็นภาคเอกชน
อ่ามีสองอันนะครับ
นะครับอ่าภาคเอกชนก็คือมีที่มีตังจบ
<laughs> ความรู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปสอนเรามีนักวิชาการเข้าไปอยู่แล้ว
ใช่ อ่าถ้าในด้านเกษตรกรนะครับรวมกลุ่มกันก็ต้องเป็นวิสาหกิจชุมชน
อ่า อืม
นะครับเดี๋ยวเรื่องโครงการเดี๋ยวเราเรามาอ่าเขาเรียกว่าให้คำปรึกษา
มาคุยกันอีกทีอ่ามาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าถ้าถ้าในเรื่องรัฐวิสาหกิจชุมชนเนี่ยโอ้โหพี่ออยตอนนั้นทำเอกสารเยอะมากนะ
เอกสารเยอะครับ
เอกสารนี่สำคัญเพราะว่าคุณจะกู้เงินไม่ใช่ห้าล้านอยู่ดีเขาจะเอามาให้คุณฟรีๆนะ
ใช
เอก่สารนี่ต้องผ่านแล้วก็ต้องมีภาครัฐใช่ไหมครับมีมีอะไรบ้างครับพี่ออยตอนนั้นที่ภาครัฐเข้ามา
ใช่ อ่า ภาครัฐเข้ามามีอ่าเขาเรียกว่ากรมประมง
อ่ากรมประมง
เกษตร
เกษตรจังหวัด
แล้วก็เกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ
อ่า ครับผม
อ่าเข้ามาแล้วมีผู้ตรวจการเข้ามาตรวจด้วยนะครับแล้วฝ่ายบัญชี
อ่า อ่า ทุกภาคส่วนนี้เขาต้องเซ็นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเอกสารคุณนี่สำคัญนะครับพี่ออยเขาจะดูให้ทุกขั้นตอนเลยถ้าเกิดอยู่ใกล้เคียงเนี่ยคุณเข้ามาคุยได้ที่ร้านนะครับหรือว่าที่ฟาร์มเนี่ยพี่ออยเขาจะให้คำปรึกษา
ใช่ ครับผม โทรมาได้ครับโทรมาได้เบอร์ส่วนตัวก็ศูนย์แปดหก
อ่า แล้วก็
ห้าห้าสอง
อ่า
เก้าหกสี่หก
นะนะครับผม
ครับผม
ก็โครงการนี้นะครับทุกอย่างต้องอยู่ในการควบคุมของฟาร์มปลาดุกหนองคายนะครับ
ครับ
ยาปฏิชีวนะคุณก็ใช้ไม่ได้
ครับ
อ่าคุณจะใช้ได้แต่เกลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะนั้นเลี้ยงแบบปลอดสารในระบบ biofloc ในแบบที่เราควบคุมนะครับอ่าโอเคสำหรับ
ครับผม
อี พี นี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับอ่าปิดท้ายกันหน่อยพี่ออยเหมือนทุกคลิปเลยนี่อันนี้
อ่า โอเคครับนี่
<laughs> พระเอกของเรา
คลิปนี้ก็มีจุลินทรีย์ฉลากสีแดง
อ่า
นะครับใช้ในบ่อดิน
ครับผม
นะครับอ่าไม่มีออกซิเจนก็ได้นะครับแต่ถ้ามีออกซิเจนจุลินทรีย์จะทำงานดีมากนะครับกำจัดกลิ่น
อ่า ก็ดีขึ้นยิ่งไปอีก อืม
นะครับอ่าเขาเรียกว่าอ่าลดแบคทีเรียตัวร้ายลง
อืม
นะครับแล้วก็กำจัดของเสีย
อืม
นะครับอ่าช่วยย่อยนะครับอ่าตัวนี้จุลินทรีย์ฉลากสีแดง
อ่าอันนี้บ่อดิน
ห้าร้อยบาทต่อกิโล
บ่อดินนะครับอ่า
ฟรีค่าจัดส่ง
และตัวนี้ครับ
ตัวนี้บ่อผ้าใบหรือบ่อปูนนะครับอ่าตัวนี้ใช้ทำไบโอฟล็อกโดยเฉพาะนะครับ
อ่า อืม
อ่ ต้องใช้ออกซิเจนนะครับ
เท่านั้น
เท่านั้นนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะประหยัดในเรื่องน้ำ
อืม
นะครับคุณไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยนะครับแค่ dilute น้ำออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์แค่นั้นพอนะครับ
อืม อ่าโอเคราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
ราคาเท่ากันห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งนะครับ
อ่า ครับผมต่อไปครับ
ต่อไปนี้ก็คือ
วิตามินรวม
วิตามินรวมนะครับแร่ธาตุรวมนะครับ
ครับ
พวกนี้จะมีวิตามินซีแมกนีเซียมนะครับอ่าแล้วก็แคลเซียม
อืม
นะครับหลักๆนะครับกลูโคสพวกนี้จะรวมอยู่ในนี้นะครับตัวนี้จะผสมอาหารนะครับ ให้กินอาทิตย์ละสองครั้งพอแล้วนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ถ้าเลี้ยงน้อยๆก็ใช้ได้ประมาณ
อืม
สองสาม รอบนะครับเลี้ยงปลาได้สองครั้งนะครับ
อืม ครับใช้ไม่เยอะอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ออย
ใช่ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้มีค่าจัดส่งนะครับ
อ่าตัวนี้ อ่าครับผมต่อไปครับ
อ่า ต่อไปตัวนี้
โปรตีนน้ำ
ตัวนี้จะเป็นโปรตีนน้ำนะครับอันนี้เป็นโปรตีนสกัดเย็นนะครับเขาถามกันมาเยอะนะครับอ่าตัวนี้เป็นโปร
ช่วงหน้าหนาวเราใช้เยอะมากนะ
ใช่เกษตรกรใช้เยอะมาก
ครับเพราะอะไรครับต้องใช้
คือหน้าหนาวเนี่ยด้วยปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นพออุณหภูมิต่ำหรืออากาศเย็นเนี่ยเขาจะไม่กินอาหารละ
อืม
อ่าเขาจะเก็บพลังงานปลาจะอยู่นิ่งนะครับฉะนั้นคือพอเราเลี้ยงเชิงพาณิชย์ถ้ามันไม่กินอาหารมันไม่โตนะครับตัวนี้จะช่วยเพิ่มกลิ่นคาวเพื่อให้ปลาอยากอาหารหิว
อืมอืม
อ่าได้กลิ่นแล้วหิวนะครับตัวนี้จะเพิ่มนะครับเป็นเพิ่มโปรตีนด้วยเร่งการกินด้วยนะครับอ่าตัวนี้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณนะครับสามร้อยห้าสิบบาทใช้ได้ประมาณยี่สิบกระสอบหรือสี่ร้อยกิโลกรัม
อืม อืม อืมเยอะมากนะครับเยอะมาก
นะครับเพิ่มโปรตีนในอาหารได้ประมาณ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีนนะครับ
อืมช่วยได้เยอะครับ
ตัวนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับมีค่าจัดส่ง
อันนี้มีค่าจัดส่งอ่าก็นี่คือสี่ตัวหลักๆนะครับที่เราใช้
แน่ ที่ฟาร์มใช้อยู่
อ่าอันนี้เราใช้จริงนะไม่ใช่ว่ามาขายแล้วเราไม่ได้ใช้นะอันนี้ก็คือเราใช้หมดโอเคสำหรับ
ใช่ครับ
อี พี นี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้นะครับใน
ครับ
Facebook นะครับปลาดุกหนองคายแล้วก็ทางช่องทาง YouTube นะครับปลาดุกหนองคาย Channel นะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับปลาดุกหนองคายสำหรับ
ครับ
อี พี นี้นะครับก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ อี พี หน้ามีอะไรจะนำเสนอนะครับก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้เราเลี้ยงปลาวันหน้าปลาเลี้ยงเราครับ
นี่
สวัสดีครับ
สโลแกนครับผม วันนี้เราเลี้ยงปลา วันหน้าปลาเลี้ยงเรา